ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีเมษ สำหรับชาวราศีเมษคนดูคลิปนี้ และชาวราศีตุลชาวราศีกรกฎ ชาวราศีมกรคนดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศีเช่นคุณเป็นคนราศีกันย์ คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์อยู่ในราศีเมษ คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้สมการวันที่ผมเห็นก็คือวันที่ ยี่สิบ เดือนหก มิถุนายน สองห้าหกห้า คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ สอง วันถึง สาม วัน และเกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ เจ็ด วัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือดาวพฤหัสสูรังสีกับดาวทิพย์ฮาเดสเท่ากับจุดเจ้าตาเมษ ความหมายจะแปลว่า ขาดแคลนเงินโดยทั่วไป เงินเฟ้อ โกงเงิน ความวิตกกังวลโดยทั่วไป เกี่ยวกับภาวะการเงิน ความสุข จากความไม่น่ารื่นรมย์ ที่ได้รับการรบกวนหรือถูกซ่อนเร้นไว้ การขาดแคลนเงิน โชคลาภจากวัตถุดิบ หรือจากวัตถุโบราณ หรือจากเศษวัสดุของเก่า หรือจาก ตลาดมืด อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันนะครับ คราวนี้ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าตานะครับ หรือดวงดาวนะครับ อยู่ในราศีเมษนะครับ ที่เข้าองศาที่ สิบแปด องศาราศีเมษ ห้าสิบห้า ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องงานช่วยดีนะครับ ที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือจุดที่มาสู่รังสีเนี่ยครับ ก็คือดาวสองตัวรวมกันก็คือดาวทิพย์ฮาเดสกับ ดาวพฤหัส center ตรงกลางเขาเรียกว่าศูนย์รังสีนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด midpoint ทีนี้เนี่ย จุด ที่ศูนย์รังสีจุด midpoint ตรงนี้ ได้รับอิทธิพลของเอ่อ ราศีพฤศจิกก็คือดาวอังคาร อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า ช่วงนั้นเนี่ยตัวของคุณเนี่ยจะมีกิจกรรมบางอย่าง ที่ตัวเราเนี่ย จะต้องเข้าไปทำบางอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณแบบไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เช่น สมมุติว่าถ้าเกิดคุณทำงานส่วนตัวหรือ มีเอ่อ งานของคุณเอง ช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมีลูกค้ามาติดต่อคุณให้คุณเข้าไปช่วยเหลือบางอย่าง แล้วคุณก็ปฏิเสธไม่ได้ อันนี้คือยกตัวอย่าง หรือบางคนแบบทำงานอยู่ในองค์กร คุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาบางอย่าง เป็นสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปทำ ในลักษณะที่ เอ่อ เหมือนเราปฏิเสธไม่ได้อะ แล้วเราก็จำเป็นที่เราจะต้องแบบ เข้าเข้าไปทำเหมือนแบบเข้าไปรับผิดชอบบางอย่าง ทีนี้ผมจะลงรายละเอียดที่ที่ลึกเข้ามาอีก เรามาดูนี้นะครับ ดาวทิพย์ฮาเดส ผมจะอ่านความหมายดาวทิพย์ฮาเดสให้คุณฟังนะครับ ดาวทิพย์ฮาเดสเนี่ย เอ่อแปลว่าความความยากจน ความต้อยต่ำพลังทำลายจากอดีตขยะความสกปรกรีรอ ความล่าช้าความหมายทั่วไป ความยากจน ความไม่ราบรื่น ขยะมูลฝอย ความเจ็บป่วยชนิดเรื้อรัง หรือตกอยู่ในสภาวะผิดปกติ หรือยากลำบากทุกเวทนา ความเป็นม่ายโรคติดต่อของเก่า ซึ่งตรงนี้ก็ ค่าองศาที่เขาอยู่อยู่ที่ สิบเอ็ด องศาราศีกรกฎ สี่แปดลิบดาเนี่ย อันเนี้ยอยู่พิกัดของราศีสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า อาทิตย์ก็คือตัวเราสามีพ่อผู้ชาย ก็จะแปลว่าตัวของคุณเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาบางอย่าง เช่น คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ย อันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้า องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม เก้าสิบ องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชาย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่าทางดวง Uranian เนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิด คือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิง อันเนี้ยดี แต่มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่าย แล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือตรงข้าม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ย มันก็จะแปลว่าเมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่มีโอกาสเลิก หรือว่ามีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันทร์เนี่ยก็หมายถึงภรรยาความเป็นแม่ เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คืออยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดส ดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสาร ทำให้มีความไม่ชัดเจน เพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ย แล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือมันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้นะครับ ลูกค้าอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่คุณต้องเข้าไปแก้ หรือคุณทำงานไว้แล้ว เขาอาจจะแบบอยากให้คุณทำงานให้มันดีเพิ่มขึ้น บางอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปทำ หรือคุณเองอาจจะแบบเข้าไปทำหน้าที่บางอย่างที่เข้าไปช่วยเหลือเขา เช่น ก็อาจจะแบบไม่มีใครมาแล้ว มีแต่คุณคนเดียวที่เขาสามารถแก้ปัญหาบางอย่างได้ คุณเองอาจจะต้องเข้าไปทำ เข้าไปช่วยเหลือ นี่คือการแบบยกตัวอย่าง หรืออย่างหนึ่งก็คือว่า เอ่อ บางคนทำงานอยู่ในองค์กรใช่ไหม คุณอาจจะต้องเข้าไปรับ เข้าไปรับภาระบางอย่างที่เป็นในลักษณะของกิจกรรมบางอย่างที่คุณจะต้อง ต้องลงมือทำ เพราะว่าถ้าลงรายละเอียดในดาวทิพย์ฮาเดสเนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่หก ซึ่งเรือนตาที่หกก็จะหมายถึงเรื่องงานเรื่องกิจกรรมที่เราจะต้องทำ แล้วก็ในเรือนตาที่หก ดาววงนอกที่โคจรจริงอยู่ณวันนั้นเนี่ย ก็จะมีตัวนี้เห็นไหมครับ ดาวอาทิตย์จุดเจ้าตา ซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ที่ค่าองศาได้รับอิทธิพลของตัวนี้ของเอ่อ ยี่สิบแปดองศาราศีมิถุนยี่สิบหกลิบดา ได้รับอิทธิพลของดาวเนปจูนก็คือ สิ่งที่คุณคิดว่า คุณอาจจะทำงานเสร็จแล้ว หรือว่าปัญหาอาจจะไม่ได้มีเข้ามาถึงช่วงนั้นอาจจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาบางอย่าง หรืออาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อทางโลกออนไลน์ก็ได้ว่าดาวเนปจูนเนี่ยก็แปลว่าอากาศได้แล้วก็หรืออาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อกับต่างประเทศ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดว่า เออมันไม่น่าจะ ได้ไม่น่าจะได้ทำเช่น ไม่น่าจะได้ลูกค้ารายนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เพราะว่าก็อาจจะอยากให้คุณเข้าไปแก้ปัญหา หรือแบบ คุณไม่ได้คิดว่าคุณจะได้หน้าที่ตำแหน่งงานหรือเอ่อ ภาระบางอย่างในการที่คุณจะต้องเข้าไปชอบคือคือเข้าไปซ่อมเข้าไปแก้ไข แบบเนี้ย ก็ มีโอกาสที่ถึงช่วงนั้นคุณอาจจะต้อง เข้าไปแก้ปัญหาบางอย่าง ซึ่งอันนี้ก็จะหมายถึงอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับคนในครอบครัวเราก็ได้ หรือว่า ปัญหาอยู่ในองค์กรเราแบบนี้ก็ได้ หรือว่าคนที่เราคุ้นเคยแบบนี้ก็ได้ ทีนี้ เรามาลงรายละเอียดตรงนี้เพิ่ม อันนี้ดาวพฤหัส พฤหัสก็คือเรื่องของการขยายตัวความสำเร็จ ทีนี้ดาวพฤหัสก็อยู่ที่ยี่สิบหกองศาราศีมกรเอ่อสองลิบดาใช่ไหม ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย ก็คือได้รับอิทธิพลของดาวยูเรนัสในราศีกุม ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า คุณจะมีเรื่องของการติดต่อบางอย่างที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝัน แล้วก็อย่างดาวพฤหัสก็คือเรื่องของการติดต่อต่างประเทศก็ได้ หรือการติดต่อคนที่อยู่ไกลๆ หรือบางอย่างอาจจะหมายถึงเรื่องของความสำเร็จบางอย่าง ที่คุณอาจจะแบบไม่ได้คาดคิด ว่าพอถึงช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะ มีเรื่องบางอย่างที่คุณสามารถทำแล้วประสบความสำเร็จ แบบที่เป็นลักษณะของ การพัฒนาการก็ได้เพราะว่าการพัฒนาการมาจากมาจากไหนก็มาจากดาวพลูโต ซึ่งดาวพลูโตก็อยู่ในเรือนตาที่หนึ่งซึ่งก็เป็นเรือนชะตาเดียวกับดาวพฤหัสที่อยู่ ซึ่งเรือนชะตาที่หนึ่งก็จะหมายถึงเรื่องส่วนตัวของคุณเรื่องครอบครัวเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ที่คุณผูกพันเหมือนคนใกล้ชิดคุณอ่ะ อันนี้คนใกล้ชิดเราก็สามารถตีความหมายออกมาว่า อาจจะหมายคนที่ทำงานเราหรือว่าคนในครอบครัวเราหรือว่าคนที่เรา ไว้ใจอย่างเงี้ย ที่เรามีความรู้สึกว่าสนิทสนม ก็สามารถตีความหมายได้ แต่ก็ยังมีลักษณะที่ทางบวกว่า ดาวพลูโตเนี่ยมันคือ การที่ว่าการขยายตัวหรือว่าสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิด พอเราได้ทำแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของ ความสำเร็จหรือการพัฒนาการที่ดี คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่ามุดเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับเอ่อคนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวง Uranian เองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ยอันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อวันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ เพราะว่าดาวพลูโตเนี่ยคือเรื่องของความ การพัฒนาการ ก็คือเหมือนแบบปรับปรุงแล้วก็แก้ไขแบบนี้ ก็คือประมาณว่า คุณอาจจะมีเรื่องของกิจกรรมที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ จุดเมษเนี่ยก็คือการเกิด ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของงานบางงานบางอย่างหรือว่า ลูกค้าบางอย่าง คือกิจกรรมที่คุณอาจจะยังไม่เคยเข้าไปทำหรือคุณอาจจะได้ทำงานบางอย่างใหม่ หรือ มีไอเดียความคิดบางอย่างใหม่ที่ ตัวเราเนี่ยสามารถที่จะทำแล้ว เป็นเรื่องความสำเร็จได้ว่า ใน เอ่อจุดเมษเนี่ยเขาอยู่เรือนใจที่สามใช่ไหมก็คือดาวพุธก็คือเรื่องของการติดต่อเรื่องเอกสารสัญญาแล้วก็ดาวนอกที่โคจรจริงอยู่ณวันนั้นก็จะมีจุดเจ้าตา Ascendant ตัว A Ascendant ก็คือสิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงาน ญาติสนิทของที่เรารัก แล้วก็อยู่ที่สิบองศาราศีเมษสิบเจ็ดลิบดา อันนี้ก็ อยู่พิกัดของราศีสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์ แล้วก็อยู่ใกล้กับดาวพฤหัสก็คือเรื่องของความ สำเร็จเรื่องการขยายตัว คือประมาณว่าคุณอาจจะแบบมีการเริ่มบางบางสิ่งบางอย่างใหม่ เช่นอาจจะเป็นเรื่องของ งานใหม่ลูกค้ารายใหม่หรือว่า ความสำเร็จบางอย่างที่มาในลักษณะที่เข้าไปแก้ปัญหา แล้วเราแล้วคุณก็สามารถที่จะแบบทำทำแล้วมีโอกาสที่จะ เอ่อมีความสำเร็จหรือว่า รับภาระที่มากขึ้นแบบนี้เหมือนแบบเหนื่อยมากขึ้นได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ตัวนี้เอ่อ ในจุดที่มันสูงรังสีตรงนี้ใช่ป่ะ ดาวนอกที่โคจรจริงอยู่นะวันนั้นก็จะมีดาวอังคารอยู่ด้วย ซึ่งก็จะเป็นจุดที่บอกว่าเป็นกิจกรรมที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็คือเหมือนดาวอังคารสองครั้ง ก็คือเป็นสิ่งที่คุณจะต้องแบบทุ่มเทหรือว่า เหมือนแบบอ๋อ เรียกว่าไงอะ ใส่ใจรายละเอียดอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็จุดที่มาสู่รังสีตรงนี้ก็ทำมุมสี่สิบห้าองศากับดาวทิพย์แอมเมตอน แอมเมตอนก็คือสภาวะวัตถุดิบต้นตอเดิมหรือแบบอาชีพเฉพาะทางบางอย่างก็ได้ อาชีพเฉพาะทางเช่นหมอทหารตำรวจแพทย์พยาบาลครูอย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะไม่ได้เป็นอาชีพเฉพาะทางที่ต้องมีใบประกอบอาชีพอาจจะแบบหมายถึงแบบประสบการณ์ในการทำงานที่ทำมานาน ใครๆก็ทำได้จริงแต่ต้องมีประสบการณ์ในการแก้ปัญหามาแบบ แบบเป็นสิบปีแบบเนี้ย ซึ่งน้อยคนที่จะมีเหมือนคุณ แล้วก็คุณก็สามารถที่จะแบบ เข้าเข้าไปแก้ปัญหาบางอย่างแบบนี้ได้แล้วคุณก็สามารถที่จะแบบมีความอดทน เพราะว่าแอมเมตอนเนี่ยเอ่อมันแปลว่าการบีบอัดความหนาแน่น ก็คือแบบเหมือน หรือของบางอย่างที่คุณมีมีอยู่แล้ว เอ่อเช่นคุณอาจจะมีสินค้าบางอย่างมีอยู่แล้วพอถึงช่วงนั้นคุณอาจจะขายของหรืออาจจะแบบ เอาของที่คุณมีอยู่แล้วอ่ะมันเป็นวัตถุดิบของคุณที่คุณมี เอานั้นมามาใช้หรือว่าเห็นคุณค่าแล้วก็ เอ่อสามารถที่จะแบบพัฒนาแล้วก็ต่อยอดทำให้คุณได้ ได้เงินได้ผลประโยชน์อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวกที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของงานเรื่องของเงินนะครับ